พ่อแม่ดีเจวิวติดใจการตาย เกิดอุบัติเหตุรถชน 3 วันก่อน หมอให้กลับบ้าน อยู่ๆอาการอาเจียนเป็นเลือด หมดสติต้องเข้า ICU จากกรณีดีเจวิวประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์ จนได้รับบาดเจ็บตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ก่อนที่ทางญาติจะพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทอง และกลับมารักษาตัวที่บ้าน ก่อนจะมีอาการกำเริบเมื่อเช้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา และเสียชีวิตเมื่อคืนเวลา 01:58 น.แม่ของน้องวิวเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา น้องวิวขับรถมาเที่ยวห้างในตัวเมืองอ่างทอง และโทรศัพท์ไปบอกว่าขับรถชนท้ายรถยนต์ ซึ่งก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทอง เบื้องต้นแขนด้านขวาผิดรูปทางโรงพยาบาลตรวจแล้วก็จ่ายยาให้กลับบ้าน พอเช้ามืดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ น้องวิวมีอาการปวดท้อง ทางพ่อก็พามาโรงพยาบาลอีกครั้ง ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ตรวจและให้ยาแก้ปวดท้อง ก่อนที่จะให้กลับบ้านเหมือนเดิม จนกระทั่งเมื่อวานที่ผ่านมา น้องวิวมีอาการอาเจียนเป็นเลือด ทางพ่อของน้องวิวจึงรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล พอมาถึงน้องก็หมดสติทางโรงพยาบาลก็ปั๊มหัวใจจนน้องกลับมา ซึ่งทางโรงพยาบาลก็นำตัวไปเข้าห้อง ICU ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาประมาณ 02:00 ซึ่งตนก็ติดใจในเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต เพราะคิดว่าน่าจะมาจากอุบัติเหตุ จึงอยากให้นำร่างของน้องวิวส่งผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ขอบคุณข่าวจากสนุก .com